เหตุที่ มาก่อนเพราะอะไรครับผม
อ๋อกลัวลูกปืนค่ะ ข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวเลย มันลำบากมากเลยค่ะ ตอนนี้อยากให้ทางการอ่ะจัดการให้เรียบร้อยไปเลยค่ะ ยอมลำบากค่ะ
มีอะไรจะฝากให้ ให้ทหารช่วยอะไรไหม
ก็ก็อยากให้ทหารน่ะจัดการเขมรให้มันเรียบร้อยไปเลยค่ะรำคาญมันค่ะ ประชาชนไม่มีอันจะกินแล้วทำมาหากินอะไรก็ไม่ได้กลัวลูกปืนหมดเลยระแวงอยู่เนี่ยค่ะ เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีกันค่ะ ตอนนี้อพยพตั้งกี่ครั้งแล้วเนี่ย
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สามครั้งที่สี่แล้วค่ะ ครั้งที่สี่แล้วค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ไหมครับผม
ก็อยากฝากถึงนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ขอให้จัดการให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ ทหารนะคะ ทหารเขมรนะคะ มันเหิมเกริมเหลือเกิน
มันยั่วยุมาก
มันยั่วยุมากเลย สงสารทหารเราอะเนาะ
จ้ะ
ทหารทุกคนน่ะโอ้โหลำบากใจมากๆเลย จะทำอะไรก็ไม่ได้ ก็รอแต่คำสั่ง รอแต่คำสั่งเนี่ย มันยั่วยุเรามากเลยค่ะ อยากให้รัฐบาลจัดการให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ ประชาชนยอมนะคะ อย่างประชาชนอย่างพวกดิฉันเนี่ยยอม ฉันเคยลำบากมา ฉันก็เคยโดนลูกปืนกับพวกมันมาแล้วเนี่ย เกือบตายครั้งหนึ่งแล้วค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือห้าเปอร์เซ็นต์น่ะคุณอ่ะโดนสมัยก่อนเขมรแดงอ่ะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าฉันโดนมาแล้ว เกือบตายอ่ะค่ะ ก็ต้องอยากให้จัดการกับมันให้หมดไปเลยเนี่ยไอ้เขมรเนี่ย